งงมากว่าทำไมตอนนี้เรามาอยู่บางจันคลอง7ลำลูกกา ผมยังไม่เสร็จหน้าก็คือยังไม่เป๊ะ เพราะว่าลิปยังไม่ได้ทา นี่คือชุดราตรีจริงๆ ยิ่งใหญ่กว่าเจ้าสาว เป็นคนไม่เยอะจริงๆค่ะ ใครจะเยอะแบบเราอะเอาจริงๆความโชคดีคือวันนี้คนน้อย ไม่งั้นเขาต้องหาว่าเราเป็นบ้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็กลับพบกันอีกแล้วค่ะ เมื่อกี้นะคะ ก็เห็นแล้วว่า เฮ้ย อยู่ไหนไกลมากนะคะ แน่นอนค่ะว่าตอนนี้นะคะ ออนก็อยู่ที่นิทรรศการรักดอกที่บึงไมตรีจิตนะคะ ก็คือมาแบบเส้นลำลูกกาคลองสามวาเลยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นการขับรถเพื่อมาถ่ายรูปที่ไกลที่สุดเท่าที่เคยขับมาเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ เราขับมาไกลขนาดนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าเราไม่ได้มาถ่ายธรรมดา แต่ว่าเราเนี่ยพกมาทางตะกล้องนะคะ แล้วเราก็พกมาทางชุดราตรีนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะออนก็มากับแม่นะคะ เป็นแบบว่าเหมือนแบบว่าสาวเพื่อนรักนะคะ ที่ชอบในการถ่ายรูปเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังได้พี่โจ้นะคะ มาช่วยถ่ายเป็นตากล้องกิตติมศักดิ์ให้ด้วยค่ะ มาแล้วค่ะ
ดีค่ะ
นี่ค่ะ
ขอโทษนะคะที่มาช้า
ไม่เป็นไรค่ะ แต่หน้าเราพร้อมผมเราพร้อมอ่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดไกลมากจริง
ไกลมากจริง
นี่นะคะ เราก็เข้ากันมาอยู่ข้างในแล้วนะคะ ก็วันนี้คนไม่มีดีใจมาก นี่ค่ะ
ให้หนูเลือกมุมก่อนดีกว่า
เราเป็นชะนี
ก็จะได้เลือกถูก
ลุงลัง ใช่ค่ะ
ฮะ
ชุดราตรีค่ะ
ชุดราตรี
เราพกชุดราตรีมาค่ะ นี่คือชุดราตรีจริงๆ ยิ่งใหญ่กว่าเจ้าสาว
สวยทุกมุมเลยอ่ะ
แล้วก็ มีชุดที่แบบว่าออนใส่จากตอนวันเกิด
ก็อยากไปทุกมุม
สีม่วงพี่ว่าใส่มุมนี้ก็ได้
นะคะที่เอามาด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวข้างในเนี่ยเขาก็มีห้องที่เป็นแบบว่าห้องแต่งตัว fitting room ให้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนกันชุดนี้คือแบบชุดใส่ขับรถมาเฉยๆจริงๆนะ
จริงๆพี่ว่า
เป็นคนไม่เยอะจริงๆค่ะ ไม่เยอะเลย นี่นะคะเราก็เปลี่ยนชุดกันแล้วค่ะ ก็เป็นชุดธรรมดานะคะ แบบเบาๆนะคะ เนี่ยเบาเบาทุกอย่าง ถังปลาก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ หอบถังปลานะคะ ไปถ่ายรูปกันนะคะ ใครจะเยอะแบบเราอะเอาจริงๆ ความโชคดีคือวันนี้คนน้อย ไม่งั้นเขาต้องหาว่าเราเป็นบ้า มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปมุมแรกกันนะคะ ถึงจุดที่2นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าสีส้มๆเหลืองๆนะคะ ซึ่งชุดเราสีม่วงเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ไหนๆหอบหิ้วหางปลามาขนาดนี้แล้วก็อ่ะถ่ายมันให้ครบให้คุ้มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีอีกชุดหนึ่งเป็นชุดสั้นนะคะ ในการเปลี่ยน อันนี้คือแบบไม่ได้มาถ่ายงานใดๆนะคะ อันนี้มาถ่ายเพราะอยากถ่ายนะ นี่นะคะเราก็กำลังจะเดินนะคะไปถ่ายกัน อีกมุมหนึ่งนะคะ เราก็หอบหางปลาของเราไปด้วยนะคะ ก็แนะนำนะคะว่าถ้าใครมาเนี่ยก็คือพกรองเท้าส้นเตี้ยมานะคะ แล้วก็เอาส้นสูงเนี่ยมาเปลี่ยนระหว่างถ่ายรูปเนาะ เพราะว่าทางเดินคือมันก็แบบ อย่างเงี้ยเข้าใจปะมันก็ ไม่ได้เหมาะกับการใส่ส้นสูงตลอดเวลานะคะ แต่ใดๆก็คือเนี่ยในวันที่ออนมานะคะ คนน้อยก็คือถ่ายรูปได้สวยไม่ต้องแบบว่าแย่งไม่ต้องเบียดไม่มีคิวใดๆ ตรงนี้สวยมากเป็นแบบโทนขาว เฮ้ยแล้วดูชุดดิมันเข้ากันสุดอะ
Love with all your missing someone.
ในความเป็นจริง คือไม่ได้สวยอย่างเมื่อกี้เลย สู้ค่ะเพื่อลูก ซึ่งชุดวันนี้ก็จะเป็นธีมแบบ เบาๆขนๆฟุ้งๆนะคะ แน่นอนนะคะว่ามุมที่ 6 แล้วไหมคะพี่โจมุมที่ 6 ของเรานะคะ ก็คือมุมโทนสีม่วงนี้ค่ะ เพราะว่าเข้ากับชุดนะคะ สีม่วงลายแหลกของออนชุดนี้มากๆนะคะ และที่สำคัญเนี่ยมันก็จะเห็นแบบว่าวิวอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ ดังนั้นเนี่ยรูปที่เราได้เนี่ยมันก็จะมีความแบบว่าคุมโทนนะคะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินไปเปลี่ยนชุดกันแล้วนะคะ เพราะว่าเมเมเนี่ยรออยู่สงสารเพื่อน เปลี่ยนชุดแล้วค่ะ นี่นะคะก็เป็นชุดนะคะที่ออนใส่นะคะ วันเกิดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบว่า tailor made นะคะ จากร้านคูเป้ไบรดัลนะคะ ร้านของรุ่นพี่ออนนั่นเองค่ะ แล้วออนเนี่ยก็เอามาใส่อีกรอบนะคะ เพราะว่ามันน่ารักมากๆ มุมต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมแบบว่าอยู่หลืบๆนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบว่า มุมจิบน้ำชานะคะ ซึ่งมุมนี้เนี่ยเราก็แบบว่าสามารถมานั่งถ่ายกับเพื่อนสาวได้นะ คือเขาแบบว่าจัดเซตแบบเป็น prop ไว้เลยนะ นี่นะคะจะเป็นมุมจิบน้ำชาทั้งหมดนะคะใดๆคือองุ่นป้อม ก็มีเก้าอี้2ตัวนะคะ นั่งได้ มุมนี้นะคะก็เป็นมุมแบบว่า afternoon tea มาถ่ายกับเพื่อนสาวได้นะคะใดๆคือองุ่นปลอม ใดๆคือดอกไม้ปลอม
องุ่นคือเป็นแบบ
มีแบบสีเมทัลลิก
มุกอะไรอย่างเงี้ย
ลูกปัดอย่างนี้ แล้วดูชุดเราสองคน มุมนี้จะมาถ่ายลองหาแบบว่า
เข้ามาก เข้า ธีม
matching dress
เราไม่สนใจ
ความจริงจังนะคะ
โอ้สวย
นี่คือแบบข้ามคลองกันไปเลย นี่นะคะเราก็ถ่ายรูปกันนะคะ น่าจะได้ประมาณ 10 มุมนะคะ ก็เป็นมุมที่เหมือนแบบว่าเลือกมาแล้วนะคะ คัดมาแล้วว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะคะ กับเรารวมถึงชุดแต่ละชุดนะคะ ที่ใส่วันนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งก็มาถึงนะคะ ประมาณ 9 โมงกว่าๆนะคะ เริ่มถ่ายประมาณ 9 โมงครึ่งนะคะ แล้วตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ ก็คือ 10 11 12 ก็คือเบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ในวันที่คนไม่เยอะนะคะ น่าจะไม่ถึง100 คนทั้งหมดนะคะ แล้วก็ถ่ายสบายๆนะคะ มี social distancing นะคะ ก็คือห่างกันมากนะคะ ไม่แออัดใดๆนะคะ แทบไม่มีคิวใดๆเลยนะคะ ก็เป็นการถ่ายรูปที่แบบ happy ไม่ร้อน เหงื่อไม่แตก จักไม่เปียก ผมไม่ลีบ หน้าไม่พังนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากมานะคะ ก็อย่าลืมรีบมานะคะ เพราะว่าเขามีกำหนดเปิดปิดนะคะ ในส่วนของนิทรรศการนะคะ หรือจริงๆแล้วเนี่ยเอาไอเดียนี้นะคะ เก็บไปถ่ายกับพวกสวนดอกไม้ต่างๆได้นะคะ เพราะว่าสวนดอกไม้ตามภาคเหนือเนี่ยหรือว่าใกล้ๆกรุงเทพทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยก็มีทยอยเปิดกันจนถึงช่วงมีนากันเลยนะคะ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ